อัดคลิปแล้ว
แชร์ให้ผมดูบ้างได้ปะเนี่ย
ไม่เอา
ไม่ทันไม่ทันแล้วเดจันโบเพราะว่าผมเข้ามาในนี้แล้ว
ไม่เอา ไม่เอา
โอ้ ใจร้ายอะมีแต่คนใจร้าย
คนไม่ลงวออยากดูอะไรวะ
<laughs> ผมคิดผมเหลือยาอยู่บอลไงผมคิดว่ามันไม่มา
มา
ไปไปไปเจ เจเอาปั้นยังได้ยัง
ตีอยู่ครับจานต้อม
ไปไปไปมาละ
เอ้ยดี5 ล้านว่ะ
โอ้ยมาเลนเซียก้ามาด้วยนี่หว่าโอ้นี่อันนี้3-2พี่โบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่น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 
มาชันเป้ไม่ลงเหรอ
ไม่ได้ลง
หมอผู้เอาหมอมันเอาหมอมัน หมอมันกัน
บาเลนนะพี่บาเลนนะพี่บาเลนบาเลน
เอาดิเอาดิ
ผมรอลงเที่ยงคืนเนี่ย
อื
ล่วงอ่ะ
มจัดไปครับ
เอ้ยผมมาล่วง
โอ้โหแล้วจำเป้มาเนี่ย
เอาดิ
อืม
โอ้
ถ้าไม่หลับนะ ของเตรียมไว้หมดแล้วพร้อมแล้ว
ยิงมันไม่เข้าอ่ะไม่มีพิษ
ต้องไม่หลับจันเป้
เอาฟอยล์พี่
เอายิงอยู่ยิงอยู่ เฮ้ยผม วาร์ปว่ะ
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
เอ้ยผมวาร์ปอีกแล้วเฮ้ยทำไมวาร์ปบ่อยจังวะหลังๆอุ้ยเกือบล่วง
ตั้งแต่รีเซิร์ฟมาล่าสุดอ่ะจานต้อมผมก็วาร์ปไม่หยุดเลย
อ๋อ
แล้วต้องฟอยล์
ผมล่วงอยู่แป๊บนึง
เอ้ยผมตียาเฮงอยู่อ่ะพี่ ผมกดหลบก่อนแป๊บนึง ตีปั้นก่อนตีปั้นก่อน
เออเอาปั้นกันปั้นกัน
ตีปั้นเสร็จเดี๋ยวหันไปเอาฟอยล์พี่
เอาเลยเอาเลยตีปั้นไปตีปั้นไป
แก้ให้ผมหน่อย
แกะ
จันเป้จันเป้
ไม่ทันไม่ทันผมโดนรวม
หึ
เอ้า
ธนูสอง
ผมกี้ไปแล้วมีแค่นี้
เป้คิดว่าผมเอาไอ้ 5 4 39เม็ดนั้นดีป่ะที่10,000อ่ะแต่ว่าจะต่อเขาอะ มันจะเยอะไปป่ะ
ไม่เยอะไปหรอกมันเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอก
ได้อยู่นะ
เออห้าสีเท่าไหร่ก็มึงค้างอีกแล้วเว้ยเฮ้ย
การต้อมฟอยล์ฟอยล์ฟอยล์เอ้า
ผม
ยิ่งมีเยอะมันยิ่งดีนะ
กลัวอย่างเดียวกลัวซื้อ แล้วมันมาลง
ผมค้างเออ
นั่นแหละ
กลัวแบบ
นั่นแหละปัญหาแต่ว่า
เกมเอาไป
ถ้าคิดจะซื้อก็ไม่ต้องกลัวหรอก ก็ทำใจไว้ก่อนเลยถ้าคิดจะซื้อ
<laughs>
เพราะมันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกเกม
หรือเอาแบบว่า
โอเคโอเคโอ้ย
20 เม็ดก็
ไม่ทันเราเขาธนูสองอะพี่ไม่น่าไหวเอ้ยผมไม่กดคัมภีร์แล้วกันนะปล่อยเละเทะไปเลย
เออไม่ต้องกดไม่ต้องกดรอเที่ยงคืนผมไม่ได้เอามา
โอเค
10,000แม่งแพงจัดเลยนะ
เอาฟอยล์พี่ฟอยล์
เอายิงอยู่ยิงอยู่
ที่ปานขาวด้วยนะอาจารย์เป้แต่แบบ ถ้ามันจะใช้ระยะยาวมันก็ได้ยาวๆเลยอะแต่แบบถ้าผม
อืม
ใช่
ซื้อแล้วแม่งมันลงนะโคตรเสียดายเงิน
แก้หน่อยแต่ต้องแก้หน่อยแก้หน่อยแก้หน่อย
แต่คือ
แก้แล้วแก้แล้ว
กู ผมแนะนำว่าเอา10,000อะ
จริงไหม
อ่า
ไปลงธนูดีกว่า
ผมแก้แล้วแก้แล้ว
อ่ะแก้แก้
ไปทำธนู 13ดีกว่าจบเลยอะ
เจผมแก้แล้วผมแก้อีกรอบ
ไม่ทันเขา
จริงๆนะอาจจะชุดแรกปุ๊บเปี้ยง
ธนูสองเลย
อืม
ก่อนหน้านี้แม่ง58 เม็ด68 เม็ดมาถูกทั้งนั้นกูไม่เอา
อืม
ไอ้เบาขายอะ
เออ
โอ้แก้ไม่ได้เอ้า
นั่นน่ะดิ
วาร์ปอีก
เสียดายจัด ผมคิดว่ามันจะมาเอาลงแบบมาเอาลงให้เห็นเพราะมันหายไปนานแล้วไงไม่เอามาลงผมก็เลยซื้อแค่20 เม็ด10 เม็ด อะไรพวกเนี้ย
เอาแน่เอานอนไม่ได้หรอก เปลืองถ่ายเฮีย
โอเคผมล่อหมอไปแล้ว
สวย
ผมขาดอะไรวะเนี่ย ไม่ขาดดีกว่า เออธนูเขาสองตัว
โอ้ยผมใส่สุสานนี่หว่าเฮียเอ้ย
แต่จริงๆนะเพราะว่าไอดีห้าสีภูยังเหลืออยู่ไม่ใช่เหรอ
มันต้อง ฟอยนะพี่ฟอยนะฟอยนะ
ใช่ครับเหลืออยู่
เอาเลยเอาเลยเออ
เหลืออยู่
ยิงอยู่ยิงอยู่
11 เม็ดกับ 12 เม็ด
กูเอาหมื่นนั่นนะ เอาหมื่นนั่นอะไปทำธนูดีกว่าพอธนูบวก3ปุ๊บจบเลยแม่งแรงปุ้งเปี้ยงเลยทีนี้ ปานเต็มด้วย
อืม อืม เอาดิ
ฟอยฟอยอยู่พี่
ต้องลงดิ มันต้องลงดิ
จริงนะภูต้องจัดแล้ว
อ่าล่วงล่วงล่วง
หมื่นหนึ่งมันต้องติดอยู่แล้ว
เอาอาเฮงนะพี่
เฮ้ยมันยังไม่ล่วงเลยมันยัง
ไอหมอไอหมอหมอ
ไม่ติด
ไม่ล่วงนี่
เอายังไม่ล่วงเหรอ
เออ
เอ้าผมนึกว่าล่วงไปแล้ว
ยัง
จัดอะไรบ้างคืนนี้ภู
อืม ยิงมัน
ใจเย็น
ยิงมัน
ใจเย็นก่อน
จัดอะไรบ้าง
ยิงมัน
คิดก่อน
ไม่ก็เอาพักเปิดหนึ่งก่อนเอาแบบว่า บวก13แล้วก็คืน12มาก่อน ยังไม่ต้องถึงหมื่นหรอก
แต่รอบผมมาละ
ผมยิง balance อยู่ยิง
ผมไปเก็บข้างในมาเมื่อกี้
balance อยู่
บาลานซ์เหรอ
เออ
อยู่ไหนวะพี่บาลานซ์
ข้างหลังเฮงอะ
อ่าบาลานซ์บาลานซ์เนี่ย
เออ ยิงอยู่
ผมโดนพิษวะ
ลงไหม
balance นี่มันก็ไม่ได้แข็งมากมายนะผมดูทรงแล้ว
เจ๊ผมแก้ไม่ทันโอ้ไม่ทันว่ะ
อ่าเว้ยแต่ก็ เข้า เข้าไปฝั่งนี่ว่า
เออมันล่วงว่ะเฮ้ยมันล่วงว่ะ
คือล่วงปะบาลานซ์อะ
ล่วง
โอเค
คือเนี้ยมันแตกแน่ balance เนี่ย
หลวบไปเฮงดิ
ผมมี buff จี
อืม
แตกไปแล้วเนี่ย
เฮ้ย มันได้ยินนะมันได้ยินมันรู้เลยเดี๋ยวมันไม่ลงจริง
งั้นต้องจะต้องอยู่ไหนอะขอเก็บลูกแก้วหน่อย
มันได้ยิน โอ้ผมล่วงเออเอา
เออเฮีย
เจตีปั้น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 เอาคะแนนเอาคะแนน
โอ้โหวันนั้นที่แบบ ฝั่งเขามีปตีกันอะแล้วฝั่งเราไม่มีอะเละเลยอ่ะมันแบบสู้ไม่ได้
เฮ้ยผม เฮ้ยผมโดน buff อะไรอะ
อืม
buff ฮันเหรอหรืออะไรวะพี่
ทำอะไรวะ
เหมือน buff ฮันเลยอะ
ทำอะไรวะบอล
ใช่ป่ะ
ยิงยืนงง
หรือฮารินวะ
ยืน
พันกวางบ้าอะไรมี buff
พิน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 
buff พินอะไรสักอย่างอะ
เออ
เจอแน่ผมกลับมาจากทะเลแล้ว เหมือนโจรสลัดโรเจอร์
โอ้ย แรง
เก่ง
โอ้แรง
กำลังดูอยู่นี่ว่าแต่
ดูอยู่ดูอยู่ถึงไอ้นี่แล้วไอ้ซีบูอะไรสักอย่างอะ
แล้วส่งมาดูมึงที่หาภาคไทยไม่เห็นได้เลยวะ
เอายิงฟอยฟอยนะ
จะต้องแก้หน่อย จะต้องแก้หน่อยแก้หน่อยแก้ผมก่อน
เอ้ยเอาแก้
มันรวมผมมันรวมผม
ละ ติดไม่ใช่โอ้ยไม่ทันผมแก้ไปแล้วรอบนึงว่าจะเอาแก้อีกรอบ
ไม่ทันอะ เอ้ยมันฝั่งมันธนูสองประมาณนี้แหละ
ลูกทะเลเริ่มใจจอมไปทะเล
อืม ยิงข้างว่ะ
เจเจก็เริ่มงานหนักแล้วดิเขากลับมาลง2 ทุ่มแล้วนี่
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วผมอะ แต่ต้องไปฟอยฟอยฟอย
<laughs> เอาเอาดิ ผมข้างแล้วนี่
แก้ให้แก้แก้ให้แก้ให้แก้ให้
ก็จริงๆเราไปลง
เอาเลยเอาเลย
เราก็น่าจะลง2 ทุ่มนะ เที่ยงคืน กลัวไม่ไหววะ
ติดปรสิตแล้วเออล่วงสวยเจ ผมรอแก้อยู่เจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกแก้วผมหมด
ไอเจค้างเหรอหรือว่าไง
ไม่ผมจะหาเหลี่ยมลูกแก้ว คัมภีร์1 นาที หลังจากนี้จะล่วงรัวกว่านี้อีก
กลัว กูต้องจัดแล้วนะ บวก13เนี่ย
อืม
โอ้ย
มันจะติดหรือเปล่าถ้าตีตีเองอ่ะ
รอ 5%รอ 5%เล่นไปก่อน
เอา ก็ ไม่ติดก็เริ่ม12ใหม่แล้วก็เก็บไว้เล่นก่อน มันก็ต้องลองชีวิตอะมันต้องเสี่ยง ถ้าเปิดมาแตกมันก็แตกอยู่ดีจริง
เจผมแก้ละ
คือลองห้าเปิดดีกว่า
ๆห้า
เพิ่มความ
รอห้า
เปิด
มั่นใจ
มันจะแตกก็แตกเหมือนเดิม ผมไม่เคยทำตอนห้าเปิดนะติด13เนี่ยมีเกาะอันนั้นเดียวนะ
ไม่จุดประสงค์คือเก็บไว้เล่นก่อนไง จนกว่า5% มา
ก็บอก หมื่นหนึ่งอะไม่ต้องเอาไปลงห้าสีหรอกเอามาทำเนี่ย
อ๋อ
ก็เอามาแตกก่อนรอบหนึ่งแล้วก็ขึ้น12ทิ้งไว้ กลับมาเล่น
โอ้ย
ก็เผื่อติดก็จะได้ชุดเดียวจบไงเหมือนต้อมอะ
แล้วสาม
ติดก็ดึงเลยก็แอคเลย
ของผมนี่ของผมไปจ้างเขาแล้วนะผมไปจ่ายตังค์แล้วเรียบร้อย
ใส่ยืนยาทิ้งไปพันหนึ่ง
<laughs> ลงผัวเอง
จ้างอะไร
ธนูไง
ต้อมอะมันเอาธนูไปจ้างเขาบวกสามแต่ว่ามันลองมันไปกดเองก่อน
เออ
ต้องเอาเฮงหน่อย
เสือกติด 13
เอายิงอยู่ยิงอยู่
ทีนี้ก็ มีปัญหาก็เลยต้องเอาเสื้อไปจ้างเขาต่อ
<laughs>
เขาก็อิ่มเลย
เฮ้ยผมโดนพิษตอนไหนวะ
สรุปผมบวกธนูติดเองแต่ว่าเสื้อย่างเขา
ไอ้ คัมภีร์ผมหมดแล้วนะไม่กดแล้วนะ
อืม
<laughs> หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วก็ไม่เป็นไรนี่
เออ
นี่เล่นเล่นเบาๆเจไปตีปั้นเอาคะแนน
ไป
เล่น
ผมก็ว่าจะตีอยู่
ปั้นเล็กปั้นเล็กนะ
เล่นเบาๆนี่คือตีเขาทีละ10ทีละ8เนี่ยนะ
ทีละทีละสี่พี่
ดู ยิงมันไม่เข้าเลย
ทีละสี่ทีละสี่
เล่นเล่นเล่นเบา
<laughs> มันก็ไม่เบานะก็ได้อยู่นะ
คัมภีร์จานต้อมหมดอ่ะ
เฮ้ยยังไม่ได้เอามา เอาปั้นเอาปั้นกับคะแนนเอาเจสวย
เดี๋ยวนะ ยังไม่มีกระเป๋าเป้สำรองอีกเหรอ
ไม่ใช่ ไม่จำเป็น
โอ้โห โอ้โห
ๆเออผมช็อปแม่งแพงเลยตอนนี้
เออไม่จำเป็นคลังผมยังไม่เต็ม
ก็ไม่มีเหมือนกันนะ
จะ
เลย
โอ้โห ถึงชอบลืมยงลืมยาไง
ไม่ ไม่มีไม่ออกไม่มีไม่
เฮ้ย
เนี่ย
ไหวไอ้กระเป๋าสำรองอ่ะ
เอานี่ดิเอาไอ้บาลานซ์ดิ
เจ เจได้เห็นมีชื่อป่ะ
มันไม่ข้างมันไม่ข้างมันไม่ข้าง
ไม่ไม่ได้พี่
เนี่ยก้อนละ1,500เนี่ย มีหกก้อน
ของใครอ่ะ
เออบาลานซ์นั่นแหละเออเออเอามาหน่อย สวยเจสวย สวย
ไม่พอว่ะ
สวย ผมแก้โอเค พอดิต้องพอดิ เออ
อืมมันโดน9,000 8-9,000เลยนะ
นั่นเห็นไหม
ล่วงล่วง
ล่วงเจผมแก้อู้หูยผมแก้ไม่ทัน
เอ้า <laughs> ไอ้ผมไม่มีคัมภีร์มันล่วงประมาณนี้แหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮงไปข้างละรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง รอแป๊บนึง
มาเก็บลูกแก้วที่บ้านตลอดเลยอะฉะนั้นนั่งเก็บไม่ได้เลย มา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 จะต้อง balance balance balance
เอา ปั้น เอาคะแนนแป๊บนึงเจเอาปั้นเอาไม่ใช่เอาคะแนนเอาอะไรวะ เอา damage
balance หน่อยพี่
อยากกดดี5 ล้านบ้างจังเลย
จะต้อง balance balance จะต้อง
balance เหรอ
ข้างหลังข้างหลัง
อีเดี๋ยวเดี๋ยวปั้นจะจบแล้ว
balance
เออ
อยากเปิดเหมือนกันว่ะแต่ว่าติด1.5ว่ะ
มามามา เอาดิเอาดิ
อืม
ภูอ่ะน่าจะกด 1.5นะเที่ยงคืนอ่ะ
มันแพง
เอาดิเอาดิ
ฮะภูเปิด1.5ดิ
อะไร
balance balance พี่
ยิงอยู่ยิงอยู่
ผมยังไม่ได้กดดีเพิ่มเลย
10,000 เออล่วง
ก็นี่ไงก็กดตอนนี้เที่ยงคืนกดอีก
เอาหมอมันสวย
แก้แก้แก้ผมหน่อย
จะได้แรงๆหน่อยแหมช่วยๆกันหน่อย
แก้แล้วแก้แล้ว ปล่อยดิ
อ่าฟอยฟอย
เฮ้ยมันเปิด
ปล่อย
ไม่ได้เปิดไม่เพราะว่า
เออ
ห้า
ผมไป
เอาหมอมัน
สี่เหลือสอง
ล่อหมอแล้วอ่ะ
เอาหมอมัน
เอง เดี๋ยวจะถ่ายตัวแล้ว
หมอมัน
เฮ้ยผมเริ่มปิดไอ้โจมตีอัตโนมัติแน่เลย เฮ้ยเขายิงในวงพี่ถอยก่อน
เฮ้ยผมไม่มีแก้ผมหมดเฮ้ยถอยกันเออถอยกัน
แก้ให้
ไม่
ถอยกันเอาหมอมันนี่หมอมันตรง
ถอยก่อนถอยก่อน
คือภูอ่ะ
กลางนี่ตรงกลาง นี่นี่หมอ
ภูอ่ะกด1.5ไปก่อนแล้วจะเปิดเมื่อไหร่ค่อยเปิดถ่ายมันก็ไปกับตัว
เออสวย
ไปตัวเหมือนกัน
ไป
เอาปั้น
พี่
ต่อเลยพี่
เอาปั้นปั้นไหมเออปล่อยเอาปล่อย
อะไรนะ
ไอตัว1.5ไปด้วยเหรอ
ไม่ไปหมายถึงว่าภูกดให้เป็น1.5ก่อนไงแล้วเดี๋ยวถ่ายไปก็ค่อยไปเปิดหรือยังไงก็แล้วแต่เข้าใจปะ ก็คือกดทิ้งไว้ก่อนนะพอเวลาจะใช้จะได้ใช้ได้เลยอ่ะเข้าใจปะ
ไม่ได้วะยิงปล่อยไม่เข้าว่ะ เข้าพันเดียว
กดให้เป็น 1.5ไว้แล้วก็ปล่อยให้เป็น1.2ยังได้อยู่ค่อยเปิด1.5ทีเดียว
ไม่มีพิษ มาจะต้องผมมา เอา balance พี่
อุ้ย เข้าอยู่วะ
balance หน่อย balance หน่อย
เอาเดียวดิ มันไม่ข้างเลย
เฮ้ยผมไม่แย่ผมไปตีหมอเฉยเอางั้นเอางั้นเอาให้จบเลย
เอาเลย K7 ผมแก้ผมแก้
อ่าล่วงล่วงล่วง balance balance balance
เอาดิ
ไม่ทันว่ะ
โอ้ เอ้ยเกือบได้วะ ไม่เอา เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอเอาเดี๋ยวดิเอา
balance จะต้อง ย้ำเลยย้ำเลย
ย้ำเข้าไป เอาเออ ยิงอยู่ ยิงอยู่ ซัดมันซัดเข้าไป เออซัดมัน เอาเออ หมดยังเพจหมดยังลูกแก้ว
ลูกแก้วไม่พอ หมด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 ลูกแก้วหมด
<laughs> ไม่ล่วงว่ะโอ้ผมไม่คลั่งเนี่ย ได้ปั้นยังวะ
ได้ปะ
ได้ละได้ละ
ลูกแก้วไม่มีสักลูกเลย
แม่งรู้ไอ้เนี่ยผมหมดว่ะ แก้พิษหมดเดี๋ยวไปเอามาเพิ่มไว้รอบเที่ยงคืน เอาหมอไหนดิหมอมาไหนอย่าให้มันข้าง
เฮ้ยใครบอก11มาละ
โอ้ยผมไม่ข้างแล้วก็ร่วงเหมือนกันว่ะ
จันต้อมล่วงเหรอ
เออร่วงละ ฟอยนี่
แทง 14,000ผมอยู่เนี่ยข้างหลัง
เจไหนเจไหน เออเอาปั้นเอาปั้นเล็กเอาปั้นเล็กเอาคะแนนเอาปั้นเล็กเอาคะแนน เจขึ้นไปแล้วเหรอเออขึ้นไป
ตายไม่ตายไม่ตาย ใช่ใช่ใช่อ่ะ เฮ้ยผมจะตายว่ะผมโดนอ่ะฟอยฟอยฟอย
เอาดิ ไม่เป็นไร เออเอาดิผมใกล้จะข้างละใกล้จะข้างละ เอาหมอดันล่วง
ลูกแก้วผมไม่มีว่ะ
ไปเลย หมอผมดันล่วงว่ะ
แก้วไม่มีว่ะจ๊ะ
เฮียเออข้างละ อ๋อ
เจ๊ลูกแก้วหมดนะเก็บลูกแก้วก่อน
เออเก็บไป <laughs> ไปกันเฮ้ยนาทีสุดท้ายนาทีสุดท้าย ลองบอกเฮงจะสักรอบไหมผมข้างพอดีเอ้าเข้ามาในวงนี้
ได้ได้
สวยดิ สวยดิ
เฮ้ย balance เขาเป็นแม่ทัพนี่เขาดีเท่าไหร่วะดีเยอะกว่าเฮงเหรอวะเนี่ย
สวยดิ 5 ล้านมั้ง 5 ล้านมั้ง
ไม่ถึงไม่ถึง1.5มั้ง
หรอ แต่เยอะกว่าเฮงอะ
เอาดิเอาดิ
เป็นแม่ทัพ
เอาดิ โอ้ยไม่ได้ว่ะ
โอ้คายี่ ตายกระหน่ำเลย
แกพิษผมหมดด้วย วันจัดหนักไปจัดหนักไปหน่อย
ขอให้เติมแก้พงแก้ผิดให้เรียบร้อยนะรอเที่ยงคืนเลย
เก็บ ได้ ได้ผมเติมครบเลยเมื่อวานผมแก้ให้ภูเยอะไปหน่อย
เมื่อวานแบบโคตรมัน มันจัดเมื่อวาน
เจง เจงเหลืออยู่ไหมแก้พุทแก้พิษ
เหลือ700พี่700-800 นะ
เออ ขอสัก50ดิ
ได้ได้ เออที่หนึ่งวะ
ไอเที่ยงคืนเอาไหมเที่ยงคืนเอาไหม เจอเลย
มันจะมาเก็บมันจะมาเอาหลังผมแล้วอาจารย์เป้ตอนเนี้ย
ไม่เป็นไร